อยู่ที่ตลาดจริงใจเชียงใหม่ กับข้าวเช้าๆนี้น่าทานมาก มีหลากหลาย ดูและมีสีสันนะสวยงาม น่าทานด้วย คนเยอะมาก เมนูเห็ดครับ เมนูเห็ด นี่เป็นประเภทข้าวยำโอ้น่ากินมาก เขามีดนตรีสดด้วยนะครับ เป็นดนตรีสไตล์ล้านนา ชอบมากเลยแบบนี้ เดี๋ยวต้องหาซื้อของมาทานก่อน มาเดินเที่ยวตลาดจริงใจครับ สุดยอดเลยอ่ะ บรรยากาศสุดๆเลย สไตล์พื้นบ้านนะครับ